การเล่นแร่แปรธาตุแห่งสวรรค์ สวัสดีคุณคุณที่รัก การยกระดับขึ้น อาจเป็นสิ่งที่อธิบายได้ยาก เพราะไม่ใช่จุดหมายปลายทาง หรือเป้าหมาย มันไม่เกี่ยวกับการไปที่อื่น มันเกี่ยวกับการอยู่ที่นี่ ในขณะนี้ ในขณะนี้ โดยประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ มีส่วนร่วมและเปิดรับ ความเป็นไปได้ใหม่ การยกระดับขึ้นอยู่ในขณะนั้น และทำสิ่งที่คุณรัก มันถูกนำเสนอ มันมีอยู่ในชีวิตคุณ มันมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน ไม่ใช่อนาคตหรืออดีต มันคือการปล่อยวางอดีตและอนาคต เพื่อให้คุณมีอิสระที่จะเดินตามหัวใจไปทุกที่ที่มันนำคุณไป มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบัน และประสบกับทุกสิ่งรอบตัวคุณอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะพบว่า ขอบเขตระหว่างเรากับทุกสิ่งหายไป ราวกับหมอกในวันที่มีแดดจ้า ชีวิตคือการแสวงหาการยกระดับขึ้น และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ อยู่ที่การรู้ว่าคุณต้องการอะไร และทำไมถึงต้องการมัน วิธีนี้จะช่วยให้แน่ใจว่าคุณยังคงติดตามและทำงานเพื่อเป้าหมายของคุณทุกวันอย่างต่อเนื่อง การยกระดับขึ้นคือการเรียนรู้ที่จะฟังสัญชาตญาณของเรา รับผิดชอบต่อการกระทำของเรา และยอมรับความรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา การกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะรู้สึกกลัวก็ตาม เพราะความกล้าหาญไม่ใช่การปราศจากความกลัว ความกล้าหาญคือการดำเนินการต่อไป ยิ่งคุณทำในสิ่งที่คุณรักได้มากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น เมื่อเราทำในสิ่งที่เรารัก ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสุข และความสงบ เมื่อเราไม่ทำในสิ่งที่เรารัก ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความเครียด ง่ายมาก ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น เราต้องเปลี่ยนโฟกัส จากสิ่งที่เราไม่ชอบ เป็นสิ่งที่เราชอบ การยกระดับขึ้น คือการอยู่ในที่ ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ด้วยพลังงานที่เหมาะสม ซึ่งทุกอย่างสอดคล้องเพื่อช่วยให้คุณเติบโต และประสบความสำเร็จ การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นสำหรับความผิดพลาด เป็นการให้อภัยตัวเองในอดีตที่เคยทำผิดพลาด ซึ่งตอนนี้คุณรู้แล้ว มันกำลังดำเนินการเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด และปล่อยให้อดีตผ่านไป เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้จากมัน โดยไม่อนุญาตให้มันขัดขวางก้าวของคุณไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่าและดีกว่า อดีตของคุณคือความทรงจำ อนาคตของคุณคือจินตนาการ ปัจจุบันของคุณอยู่ที่นี่เท่านั้น อย่าปล่อยให้อดีตหรืออนาคตหันเหความสนใจไปจากปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งเดียวที่เป็นจริง คือช่วงเวลานี้ ดังนั้นจงอยู่กับมัน และอยู่ในนั้น อย่าพยายามควบคุมความคิดของคุณ เพราะมันจะไม่นิ่ง และไม่เงียบเลย แต่จงเปิดใจรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ราวกับว่าคุณอยู่ในมิติที่ห้าแล้ว จงขอบคุณทุกลมหายใจ ทุกความคิด ที่เข้ามาในหัว ทุกคำที่คุณพูด ทุกช่วงเวลา ในชีวิตของคุณ เป็นของขวัญ ใช้ประโยชน์จากมัน จงขอบคุณทุกช่วงเวลา ที่คุณได้รับ ให้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ในเวลานี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่ง ที่เขาหรือเธอได้ทำกับคุณ ในชีวิต รวมถึงตอนนี้ด้วย จงขอบคุณทุกคน ที่ให้ผลดีต่อชีวิตคุณ ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ผู้ที่ได้สัมผัสใจคุณ คนที่ได้สอนสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวคุณ หรือคนอื่นที่เปลี่ยนมุมมองของคุณไป ตลอดกาล วิธี ที่ดีที่สุด ในการรับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณคือ การทำสมาธิ นั่งเงียบๆโดยหลับตา จดจ่อกับลมหายใจของคุณ สักสองสามนาที ในแต่ละวัน แบบฝึกหัดนี้ สามารถช่วยให้คุณผ่อนคลาย และตระหนักถึงความคิด และความรู้สึกของคุณมากขึ้น ซึ่งคุณสามารถใช้เป็นโอกาสไตร่ตรอง ถึงวิธีที่คุณต้องการในชีวิต และคุณต้องการให้ผู้อื่นมองคุณอย่างไร เมื่อคุณละทิ้งอดีตและอนาคตของตัวเองโดยสิ้นเชิง นี่คือช่วงเวลาที่ สิ่งต่างๆเริ่มน่าสนใจ คุณหยุดเป็นทาสของความคิด และความเชื่อของจิตใจ แต่คุณกลับกลายเป็น เสมือนผู้สังเกตการณ์มากกว่า คุณตระหนักว่าความคิดของคุณ สร้างความเป็นจริงของคุณอย่างไร และวิธี ที่คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ทุกเมื่อ โดยเพียงแค่เลือกที่จะไม่เชื่อ สิ่งที่ความคิดของคุณบอก คุณมีพลังมากกว่าเดิม เพราะตอนนี้ไม่มีอาณาจักรใดที่จะซ่อนตัวจากตัวคุณเอง คุณมีอิสระที่จะเลือกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในชีวิต แทนที่จะถูกควบคุมโดยความคิดของคุณ เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในชีวิต มิติที่ห้า เป็นที่ที่คุณสามารถรับรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของคุณได้อย่างเต็มที่ เป็นสถานที่ที่คุณไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือคุณจะจ่ายค่าเช่าในเดือนหน้าอย่างไร นี่คือเสรีภาพสูงสุด และสันติภาพสูงสุด มันฟังดูยูโทเปียน แต่มันอยู่ที่นี่แล้ว คุณเพียงแค่ต้องรู้วิธีเดินทางไปที่นั่น คุณอยู่บนโลกใบนี้ในเวลานี้ เพื่อจุดประสงค์ คุณอยู่ที่นี่ เพื่อเพิ่มความถี่และการสั่นสะเทือนของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะใช้โอกาสนี้เพื่อเพิ่มความสุข เพื่อโอบรับ เพื่อโอบรับช่วงเวลาอันมีค่าที่เรามีร่วมกันบนดาวเคราะห์โลก คุณได้คิดค้นวิธีพิเศษมากมายในการแสดงความตั้งใจของจิตวิญญาณของคุณ ในการสร้างความสุข ความหลงไหลในโลกนี้ คุณไม่เหมือนใคร และจะไม่มีวันเป็นคนในอีกจักรวาล ชีวิตของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราที่เหลือ ยืนหยัดในความรัก และศรัทธาอย่างเข้มแข็ง แม้ในยามที่ยากลำบาก แสงสว่างของคุณมีความจำเป็นมากกว่าที่เคย เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ